ทำไมเขาว่าสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจครับอันนี้มันก็จริงไอ้นรกท่านก็กล่าวเลยว่านรกเนี่ยมันเป็นกองทุกข์หลุมแห่งความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดเวลา ขณะเราก็ดูที่ใจของเราใจของเราขณะใดที่มันทุกข์เนี่ยแหละนรกเผาลนอยู่นั่นน่ะก็เปรียบเทียบได้ง่ายๆแบบนี้สวรรค์คือความร่มเย็นเป็นสุขก็ขณะใดที่ จิตเรามันมีความสุขสบายอยู่ในนั้นนั่นแหละก็แสดงว่ามันอยู่ขึ้นสวรรค์ตั้งแต่ยังมีลมหายใจเข้าออกนั่นแหละเนี่ยเพราะนั้นดูสวรรค์ดูนรกก็ดูที่หัวใจเจ้าของนี่แหละแต่เมื่อละจากโลกนี้ไปเนี่ยเข้าสู่นรกเข้าสู่สวรรค์เอ็นนั่นอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องฟังพระพุทธเจ้าเมื่อเรายังไม่มีความสามารถที่จะรู้ได้ด้วยตัวเองเราก็ต้องเชื่อนักปราชญ์ฟังนักปราชญ์ไว้ก่อนใช่ไหมล่ะเหมือนกับเราขณะนี้เราตาบอดเนี่ยนะตาบอดเราก็ต้องเชื่อคนตาดีซะก่อนเนี่ยแล้วเราจะไปเชื่อว่าไอ้คนตาบอดยังไง ตาบอดตัวเองตาบอดยังเดินชนตอไม้เลยเราจะไปฟังมันได้ยังไงฟังมันก็ชนกับตอไม้เท่านั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเราตาบอดเราต้องเชื่อคนตาดีพระพุทธเจ้าเป็นคนตาดีเชื่อพระพุทธเจ้าไว้ก่อนถ้าเชื่อพระพุทธเจ้าไว้เลยมันไม่ไปชนตอไม้เลยนะใช่ไหมล่ะพระพุทธเจ้าบอกนรกสวรรค์มันมีถ้าเราเชื่อพระพุทธเจ้าไอ้คนเชื่อแล้วไม่ตกนรกหรอกไอ้คนไม่เชื่อแล้วมันจะตกนรกใช่ไหมล่ะ